เราจะมาทำจมูกปากกันจ้ะ ตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นนะ เราจะเชื่อมที่ตำแหน่งด้านหน้านะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วนรอบคอจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขวาใส่สองจากครีม ซ้ายใส่สอง ใส่ทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะ ก็ขวาดำหนึ่ง สวน เราใส่ทั้งซ้ายทั้งขวานะจ๊ะ แล้วก็ข้างขวาเราก็เชื่อมไปขวา ส่วนข้างซ้ายเราก็เชื่อมมาทางซ้ายจ้ะ เม็ดคู่ เม็ดครีมคู่บนใต้ตาจ้ะ แล้วก็จัดทรงจ้ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้วเราก็เก็บงานจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหูกันเรามาต่อที่ตำแหน่งหูจ้ะ เราจะทำที่วงห้านี้ สองข้างนะจ๊ะ ตำแหน่งเม็ดสีดำอยู่ตรงกลาง ทั้งสองฝั่ง เชื่อมที่เม็ดสีดำตรงกลางจ้ะ ข้างซ้าย อ่า ข้างขวาใส่หนึ่งเม็ด สีดำนะจ๊ะ ข้างซ้ายสาม สวน ข้างขวาสี่ ข้างขวาดำสี่ แล้วก็สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาดำสอง สวนสอง หูทำเหมือนกับตัวมิกกี้เมาส์จ้ะ แล้วเราก็จะเชื่อม ข้างขวาเชื่อมหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนข้างซ้ายเชื่อมหนึ่ง แล้วเราจะมาเชื่อมตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งเริ่มต้น เพื่อดึงให้หูเขาเข้าทรงจ้ะ สอง สาม สี่ อีกข้างหนึ่งเชื่อมหนึ่ง เราดึงมาทั้งสองข้างนะจ๊ะ แล้วเราจะเชื่อมที่ตำแหน่งที่เราเชื่อมตำแหน่งแรกไว้ ซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายจ้ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงให้หูเขาหุบเข้ามาจ้ะ อึ๊บ หูเขาก็จะเป็นพุ่ม เราก็เก็บงานจ้ะ เดี๋ยวมาทำหูอีกด้านนึง เริ่มอีกข้างจ้า ซ้ายใส่หนึ่ง ขวาสาม สวน ซ้ายใส่สี่ สวน ขวาเชื่อมหนึ่ง ขวาใส่สอง สวนสอง จ้ะ แล้วเราก็เชื่อมขอบหูเข้ามาเลยจ้ะ ขวาเชื่อมหนึ่ง ซ้ายเชื่อมสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาสวนที่ตำแหน่งแรกจ้ะ ขวาไปซ้าย ซ้ายมาขวา งัดเข้าจ้ะ ค่อยๆดึง ให้หูเขาเป็นพุ่ม เสร็จแล้วจ้ะ เราก็เก็บงาน เดี๋ยวมาต่อแขนขาจ้า มาต่อกันจ้า ดูจากหูว่าเป็นหลักนะจ๊ะ วงห้า ทั้งสองฝั่งจ้า วงห้านะ ไล่จากหูลงมาจ้ะ หูเป็นวงหก มาวงห้า ตัดเอ็นมาจ้า ใส่สีอ่อนสี่เม็ด รวบปลายเอ็น ทำเหมือนกับแขนมิกกี้เมาส์นะจ๊ะ ใส่สีเข้มหนึ่ง สีดำห้า แยกเอ็นซ้ายขวาจ้า เก็บงาน ซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาจ้า แล้วเราก็เก็บงานได้เลย จ้า เก็บงานแล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งจ้า เรามาต่ออีกข้างหนึ่งจ้ะ ทำเหมือนกัน ใช้สีอ่อน สี่เมตร รวบปลายเอ็น แล้วก็สีเข้มหนึ่งเม็ดจ้ะ สีดำห้า สาม สี่ ห้า จ้ะ แยกปลายเอ็นจ้า ซ้ายเชื่อมไปทางซ้าย ขวาเชื่อมมาทางขวา จ้ะ เราก็เก็บเอ็นจ้า หัดต่อขากันจ้า สีเข้มสอง อ่อนสอง สวนจ้า ซ้ายเข้มสอง อ่อนหนึ่ง สวน ซ้ายเข้มสอง อ่อนหนึ่ง สวน ขวาเชื่อมหนึ่ง ขวาเข้มสอง สวนสอง ขวาอ่อนสอง สวน ซ้ายเชื่อมสอง ขวาอ่อนหนึ่ง สวน ซ้ายเชื่อมสอง ขวาอ่อนหนึ่ง สวน ขวา เชื่อมอ่อนหนึ่ง เชื่อมเข้มหนึ่ง ซ้ายเชื่อมเข้มสาม หนึ่ง สอง สาม จ้ะซ้ายเชื่อมสาม ได้ทรงนี้นะจ๊ะ เราก็ ขวาสีอ่อนหนึ่ง สวน ซ้ายอ่อนหนึ่ง ขวาอ่อนหนึ่ง แล้วก็รวบเอ็นจ้ะ ดำหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จัดทรงให้เข้าที่นะจ๊ะ จัดทรงให้เขา ตรงกันจ้ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันจ้ะ ขึ้นแบบเดียวกันนะ จ้ะ ได้ทรงนี้นะ เราก็จะมาใส่ ทั้งสองขานะจ๊ะ สองเส้น เราก็จะแยกเอ็นซ้ายขวาเหมือนเดิมจ้ะ ใส่ช่องตรงกลาง ใส่ช่องตรงกลางนะจ๊ะ แล้วเราก็เชื่อมเอ็นซ้ายขวา คือเราใส่วางกลางจ้ะ แล้วเราก็แยกเอ็น เก็บงานได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราทำกันอีกข้างหนึ่งแบบนี้เลย ต่อกันอีกข้างจ้า ใส่แบบเมื่อกี้เลย ใส่สีชมพูแล้วเชื่อมชมพูอ่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ข้างละเม็ด รวบเอ็นตามด้วยดำหกจ้ะ ช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยจ้ะ เอาเอ็นเข้าไปได้เลย ใส่เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมอะจ้ะ แล้วก็ แล้วก็ ค่อยเก็บงาน การเก็บงานก็คือเอาเอ็นวนไปรอบๆ มีช่องอะไรตรงไหนเราก็ใส่ ไปหรือเข้าไปแล้ว เราจะมัดก็ได้ เข้าไปแล้วแต่งทรงเขาก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะดึง จ้ะ เสมอละ เราก็จะเริ่มเก็บงาน จ้ะแล้วก็เก็บงาน แล้วแต่ถนัดนะ คือเราจะมัดแล้วมัดเลยก็ได้จ้ะ ป้าขอเก็บงานแป๊บนึง จ้ะ จ้ะ เหลือทำหางอีกหน่อยเดียว จ้ะ ใส่หนึ่งเม็ด รวบปลายเอ็นจ้า รวบปลายเอ็นแล้วก็ใส่เจ็ดเม็ด สีดำ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้หางแบบนี้จ้า ตำแหน่งที่เราจะเชื่อมคือด้านหลัง ระหว่างกลางจ้ะ แยกเอ็นซ้ายขวาเหมือนเดิม ซ้ายเชื่อมไปซ้าย แล้วก็อีกเส้นนึงก็เชื่อมไปขวาจ้ะ หลังจากนี้เราจะใช้วิธีผูกหรือเก็บเอ็นก็ได้ ตามที่ถนัดเลยจ้ะ อืม เนี่ยจ้ะ แล้วก็เก็บเอ็นจ้ะ เดี๋ยวมาดูงานกัน เก็บเอ็น เสร็จแล้วจ้า เป็นไงบ้างเอ่ย พอจะน่ารักไหม อ่า คู่กันคู่กันจ้า วันนี้เสร็จแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะ พูดผิดบ้าง มีเสียงแทรกแทรกเข้ามาบ้าง ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังคลืนคลืน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยเนาะ มีอะไรไม่เข้าใจสอบถามมาได้นะจ๊ะ ป้ามีเวลาป้าตอบให้ อ่า จ้ะ สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่วีดีโอหน้า สวัสดีจ้า